เอ่อ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ก็ ก็เจอกันอีกแล้วนะครับ อ่าก่อนจะหยาดน้ำ อ่าอ่า แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลก็ขอคุยสักเล็กน้อยนะครับ คุยคุย ตอนนี้วันนี้ขอคุยเรื่องส่วนตัวเองสักเล็กน้อยนะครับเรื่องส่วนตัว อ่า ผมมีความรู้สึก ว่าร่างกายผมอ่อนแอนะ ร่างกายผมอ่อนแอนะ อ่ารู้สึกว่า วันเมื่อวานนี้เป็นวันที่สองที่ผม ลงไลฟ์สดแล้วผมเพลียนะครับผมเพลีย อ่าเป็นวันที่สองผมเพลียก็ อ่า กลับถึงบ้านก็ จัดแจงภารกิจส่วนตัวกินทานข้าวทานอาหารแล้ว ชำระล้างร่างกายแล้วก็ เข้านอนนะครับเข้านอน ไม่ได้เปิดเข้าไปดู ไลฟ์สดของ อของท่านปอแดงของ ใครหลายๆคนทั้ง ทั้งอของ พี่รันนะจ๊ะเนี่ยของพี่รันนะจ๊ะนี่ตอนแรกเนี่ย เข้าไปหน่อยนึงเข้าไปทักทายสวัสดีแล้วก็ ก็ นอนเลยนะครับ นอนเลยก็ตื่นมาถึงตีสาม ตีสามตีอ่าไม่ใช่ตีสามอะ ตีสองอ่าสี่สิบห้าตื่นแล้ว นะครับตื่นแล้ว ตื่นโดยธรรมชาตินะครับตื่นโดยโดยโดยธรรมชาติเพราะธรรมชาติก็จะตื่นเวลานั้นตื่นขึ้นมาก็ตั้งใจว่า อ่า จะเดินจงกรม นั่งสมาธิแล้วก็สวดมนต์ แต่ส่วนส่วนลึก ส่วนที่เรารู้สึก รู้สึกก็คือ รู้สึก เหนื่อยนะครับรู้สึกเหนื่อย เหนื่อยมาก เอ๊ก็เลยนั่ง นั่งเฉยๆนั่งเฉยๆ แล้วก็เอาเอาเอาคลิป มาเปิดบ้าง มาเปิดดูบ้าง เอ่อเพื่อให้มันเพื่อให้มันคลายนะครับเพื่อให้มันผ่อนคลาย ผ่อนคลายเอ๊ะก็ยังไม่หาย ยังไม่หายยังไม่หาย ยังไม่หายเหนื่อยหรือจะเพลียหรือจะเครียดอะไรเนี่ย ผมก็ก็ไม่รู้นะครับก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเหตุใด ก็จึง ก็จึงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมามาดูที่ว่า เอ่อ เอ่อ เปิดไลฟ์สดเมื่อวานเนี่ยเปิดดูอ๋อก็ ก็ปกติครับก็ปกติ แต่มีคน มีคนเข้ามาดู เมื่อวานนี้ อ่า แปดสิบแปดสิบเก้าสิบคนประมาณนั้นนะครับไม่ถึงร้อยก็ไม่เป็นไรแล้วตรงนี้ไม่ได้ถือเป็นเป็นสาระ แต่ว่าก็ดู มีคนมากดอ่า อ่า อ่า อ๋อ ประธานโทษผมก็สับสน เข้ามาดูนี่ เข้ามากดไลค์นี่ก็ประมาณ แปดสิบเก้าสิบ ประมาณนั้น เข้ามาดูก็ เอ๊ะเท่าไหร่ผม ก็ก็สี่สิบห้าสิบประมาณนั้นนะครับเข้ามาดู ก็ ก็รู้สึกว่าดีครับรู้สึกว่าดีถ้าตรงนี้ก็รู้สึกว่าดีเพราะเรา อ่าเป็นเป็นเป็นคนใหม่เป็น อ่าคนที่เริ่มไลฟ์สดใหม่ ไลฟ์สด อ่าเมื่อวานก็เป็นครั้งที่ ที่แปดนะครับครั้งที่แปดนะครับครั้งที่แปด หรือครั้งที่สามหลังจาก ผ่านจากการ ทดลองมานะครับ ก็ก็ระดับนี้ก็ถือว่าใช้ได้ อ่าก็ ทุกทุกอย่างเป็นไปตามปกติแต่ว่าความเพลียเนี่ย ผมรู้สึก เอาเองนะครับรู้สึกเอาเองว่า มันน่าจะมาจากวัยเราหรือเปล่า อ่า ตอนเนี้ย ตามหลักตามหลักที่ ความรู้นะครับว่าเพราะคนเริ่มอายุ อ่าเจ็ดสิบกว่าเนี่ย อ่าหรือหกสิบกว่าเจ็ดสิบกว่าเนี่ย อ่า อ่าอ่าความชราจะลดความแข็งแรงจะลดลงเร็วมากจะลดลงเร็วมากเพราะฉะนั้น ส่วนนี้ก็ต้อง อ่าถ้าท่าน ฟังแล้วก็จะพอเป็นประโยชน์นะครับ เพราะถึงส่วนนี้ท่านต้องพักผ่อนให้เยอะๆผมก็จะเริ่มพักผ่อนแล้ว อ่าช่วงนี้ผม อาจจะ พักผ่อนน้อยเพราะว่าคือทำ ทำเป็นปกติวิสัยคือ คือ อ่า สวดมนต์ถึง สามทุ่ม แล้วก็ นอนประมาณ สี่ทุ่มครึ่งหรือห้าทุ่มอันนั้นทำเป็นปกติวิสัย แล้วก็ตื่นตีสาม สวดมนต์ อ่า จนสว่างแล้วก็ใส่บาตรวัน นะครับวันนี้ก็ไปใส่บาตรมาแล้วนะครับก็นั่นทำเป็นปกติผมคงต้องลดอะไรบางอย่างเช่น อ่า ตอนตอน ตอนเช้านี่ตื่นให้สายขึ้นอาจจะตื่นสักตีสี่นะครับ อ่าคนแก่งีบไปงีบไปชั่วโมงหนึ่งนี่ก็ถือว่า ได้ผลต่อร่างกายแล้วนะครับอันนี้เป็นประโยชน์นะครับถ้าท่าน ใด จะนำเก็บไปใช้เป็นประโยชน์ก็ก็ยินดีนะครับถือว่าเป็น ส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนหนึ่งของการเล่า ประโยชน์ต่างๆให้ท่านฟังนะครับ วันนี้ก็ก็พระมาสองรูปตามปกติ ญาติธรรมไม่มานะครับผมก็เลยใส่บาตรคนเดียวสบายใจพอใส่บาตรเสร็จ ก็เดินไปดูในสวนนิดหน่อยว่า คนคนงานเขากำลังจะ ไถ ไถกำลังไถที่ใน ในในร่องสวนเนี่ยในท้องสวนที่เป็นเป็นร่องนะครับ อ่าสามมีอยู่สามร่องก็สามร่องนี่คือสามงานกว่าๆนะครับ ก็จะให้จะให้เขาหว่านข้าวเหนียวดำ ข้าวเหนียวดำเนี่ยโดยปกติเราเอาจะไปทำขนมนะครับก็ก็จะฝากไว้นะครับก็จะขอ เชิญ เพื่อนพี่น้องทุกท่านมาร่วมอนุโมทนาบุญกันนะครับสาธุสาธุ อิมีนาปุญญากรรมเมนะอุปชายาคุณุตลาอาจาริโยปะกลาจามาตาปิตาตยาตกา สุริโยจันทิมาลาจาคุณวันตานาลาปิจาพรหมมาลา จาอินทาจตุโลกปาลาจาเทวตายโมมิตามนุสาจามัจฉตาเวริกาปิจตเปตตาตุขิโอตุปุญญานิปกตานิ เมตุขังจติวิทังเทนตุขิปังปาเตทาโวมะตัง อิมีนาปุญญากรรมเมนะอิมีนาอุทิเตนะจักขิปาหังทุลเพเจวะตันหูปาทานะเฉทนังเยสันตา เนหินาธัมมายาวะนิพพานโตมะมังนัสสันตุสัพพทาเยวะยะถาชาโตภเวภเว อุชุจิตตังสติปัญญาสันเลโควิยังมีนา มาลาลพันตุโนกาสังกาตุนจาวิเยตุเมพุทธาธิปวโรนาโถธัมโมนาโถวิตโมนาโถปเจกพุทโธจะสังโฆนาโถตโลมะมังเตโตตมานุภาเวนะมาโลกาสังละพันตุมาข้าพเจ้าขอทิศส่วนบุญกุศลที่ได้บำเพ็ญมาแล้วนี้ให้แก่บิดามารดาญาติทั้งหลายเทวดาทั้งหลายครูบาอาจารย์ทั้งหลายเปรตทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลาย สหธรรมิกทั้งหลายแฟนคลับทั้งหลายและยูทูบเบอร์เพื่อนสัตว์ยูทูบเบอร์และสหายทั้งหลายขอทุกท่านจงมีความสุขความเจริญปลอดโรคปลอดภัย ขอจงมีความสุขความเจริญปลอดโรคปลอดภัย คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมปรารถนาทุกประการ และขอบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำในวันนี้จงเป็นพลปัจจัยนำส่งข้าพเจ้าและ หมู่หมู่วงญาติมิตรทั้งหลายให้ถึงซึ่งความเป็นผู้พ้นทุกข์ทั้งปวงด้วยเถิดสาธุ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  ขอบุญกุศลนี้จงส่งให้ เพื่อนสาธมิกทุกท่าน เพื่อน แฟนคลับทุกท่านและยูทูบเบอร์ทุกท่านขอประสบความสำเร็จกันทุกคนทุกคนทุกคน และใครที่จะคิดมีครอบครัวก็ขอให้ได้ครอบครัวที่ มีความสุขอบอุ่น ได้ภรรยาแก้วได้ลูกแก้วได้ ครอบครัว สามีแก้วด้วยนะครับ ขอความสุขความสวัสดีจงบังเกิดขึ้นแก่ทุกท่านทุก ทุกผู้ทุกนามเทอญสาธุสาธุสาธุ หลวงปู่มั่นบอกว่าให้สาธุดังๆพร้อมกันนะครับ อ่าเพื่อจะได้ อ่าเพื่อจะให้ อ่าเทวดาสามโลก อ่า ได้โมทนาร่วมกับเราด้วยนะครับ วันนี้ขอลงแค่นี้นะครับ ก่อนจะลงขอฝาก กดไลค์กดแชร์กด subscribe กด กระดิ่ง ติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ